พวกเราทุกคนเนี่ย โอเคครับ ทุกท่านตอนนี้ผมอยู่กับเปียต้นการแล้วก็ก๊อฟนะฮะ ก็เดี๋ยว เรามีทริปที่จะต้องไปแก้เนี่ยก็คือจากนี่กทมเนี่ยที่จุดที่เราอยู่เนี่ย จะมีไปฉะเชิงเทราไปชลบุรีจันทบุรีนะฮะเราจะวิ่ง งานเส้นนี้คือเส้นภาคตะวันออกเนี่ยนะ เราจะวิ่งไป ชลบุรีก่อน นะไปงานแก้งานคุณสุจินต์นะ ไปคืนไปเช้าไปเที่ยงพรุ่งนี้ไหมเช้าหน่อยนะ10:30นะ10 โมง 11 โมงเต็มที่ขอ10 โมงแล้วนั้นมึงเริ่มงาน7 โมงแล้วนะเดี๋ยวกูขับให้ก็ได้ โอเคนะถ้าคิดว่ามันจะ11 โมงไม่ทันก็ขยับวันเวลาเริ่มงานขึ้นมานะ เนี่ยไปชลบุรีก่อนแล้วก็ไปค้างที่จันทบุรี นะครับไปดูพระอาจารย์มานพ เสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่1อยู่ชลบุรีเต็มวัน วันที่2คืนวันที่1ไปนอนที่ชลบุรีเช้าวันที่2แก้งานพระอาจารย์มานพเต็มวัน เสร็จปุ๊บเนี่ยตีรถกลับมาที่ฉะเชิงเทราไปใส่ตัวกันเผา ที่เราตอนนี้เรามีทุกตัวเนี่ยตัวกันเผาตัวนี้ให้กับคุณกิฟให้กับผู้ใหญ่กิฟนะแก้แหวนกันรุนแล้วตีกลับนะและทีม2ก็คือทีมก๊อฟที่จะไปติดตั้งประตูล็อกให้งานคุณปื๊ดเมื่อเช้านี้ที่ผมไปมาที่บางน้ำจืดแล้วก็เดี๋ยวคุณยุทธเขาจะมารับแกนเขาจะมารับงาน PTO อิสกินะซึ่งตัวนี้นะครับตัวนี้นะอิสกิตัวนี้ซึ่งอธิบายให้ฟังพอเข้าใจรู้เรื่องแล้วนี่มาวันจันทร์เพราะฉะนั้น หลักๆ head หลักๆที่จะอยู่โรงงานก็มีก๊อฟกับเปียที่อยู่ตัวนี้ส่วนต้นการโต้งเนี่ยจะอยู่ตะวันออก2วัน นะครับโอเคสนุกมากเลยผมรู้สึกว่า ใกล้ฟ้าสว่างแล้วลุงเริ่มขึ้นแล้วนะ EXC PTO จบแล้วแล้วก๊อฟก็จะได้มาทำงานสมค่าตัวหน่อย โอเคนะครับก๊อฟจะกลับมาเป็นแม่ทัพแล้ว ไปทำนาอยู่3 เดือน
ไถอยู่นั่น
ใส่
หัวไถเลย
เฮ้ยแต่ก็ดีโอ้โหมันติดดินไงแบบลูกคุกตัวหมดเลย โอเคตามนั้นขอบคุณครับ